สวัสดีครับ วันนี้โนป่วยอ่ะ ดูสิ เขาเรียกว่าเป็นโรคอะไร
ตุ๊กแก
เป็นตุ๊กแกเหรอ เป็นอิสุกอิสัยนะครับ สโนเป็นอิสุกอิสัยนะครับ เจ็บไหมลูก
เจ็บ
วิธีการเราที่จะต้องดูแลเด็กที่เป็นอิสุกอิสัยคือแบบว่า
ไอลงมา
ก็ไปโรงพยาบาลก่อน แล้วได้ยามาก็ทา แล้วก็ถ้าตัวมันจะมีไข้อ่อนๆ ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ให้กินยาแก้ไข้ของเด็กเนาะ
จิ้ว
แล้วก็
จิ้ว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 
กินยาที่หมอให้มาลดลดคัน ลดอาการคันของแผล ก็คือจะขึ้นตามตัวเยอะพอสมควรนะคะ ใช่ไหม ไหนดูชิไหนดูชิ
ตื่นเช้าเยอะเลย
ตื่นเช้าเยอะเลยเนี่ย มันก็จะเป็นแบบตามตัวข้างหลังข้างหน้า ไหนดูหันหลังมาให้แม่หน่อยลูก นี่ก็จะเป็นเยอะที่ที่ตัวก็จะเป็นเยอะ
ข้างหน้าหลัง
อ่า นี่เห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวก็ใกล้หายแล้วแหละ ใช่ไหมลูก
ค่ะ
เดี๋ยวก็หายแล้วนะครับ บาย ก็ต้องรักษาดูแลกันดีๆนะ
โอ้เจ้า
ไม่ต้องออกไปข้างนอก ก็คือเดี๋ยวมันก็จะไปติดคนอื่นไม่เอาเนาะ โอเค
จู
บ๊ายบายก่อนครับสวัสดีครับ
บายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ไม่